หรือในเวลาทำการของอาคารนั้นเพื่อตรวจสอบควบคุมให้เป็นไปตามพรบนี้ ก็ ขออนุญาตนำเรียนได้มีแนวทางการบังคับใช้กฎหมาย ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ นะครับ สองห้าห้าแปดนะครับกรณีต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมซึ่งมีมาตรา ที่เกี่ยวข้องที่จะยกขึ้นมา เป็นเรื่องๆเป็นโรคติดต่อร้ายแรง ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญก็คือ เป็นหน้าที่ของ เจ้าบ้าน หน้าที่ของผู้รับผิดชอบในสถานพยาบาลและเป็นหน้าที่ของผู้ทำการชันสูตรผู้รับผิดชอบในสถานในสามชั่วโมง ในกรณีที่ พบ ผู้ที่มี วิธีใด ตามหน้าที่สิบสามนะครับ ซึ่งก็มีหกวิธีวิธีหนึ่งวิธีใด ทั้งนี้เจ้าบ้านหรือผู้ควบคุมเนี่ยต้อง ในกรณีโรคโควิด สิบเก้า นี้ก็จะมีมาตราที่สำคัญคือมาตราสามสิบสี่ และมาตราสามสิบห้ามาตราสามสิบสี่นี่ เป็นหนังสือ โดยสั่งให้ ผู้ ให้นำผู้ที่เป็นหรือสงสัย ให้ผู้ที่มีความเสี่ยง ให้นำศพหรือสารซึ่งนี้จะไม่มีในโควิดหรือดำเนินการเพื่อป้องกันโรค อันนี้ก็โควิดก็อาจจะมีในกรณีที่ต้องทำความสะอาดหรืออะไรประมาณนี้ครับให้เจ้าของผู้ควบคุมบ้านพักกับถ่มน้ำลายรถปุ่มลิฟต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าหรือออกจาก ที่ที่เอกเทศ และสุดท้ายคือ นี่ก็ ที่วันก่อนที่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงในกรณีที่เครื่องแบบหรืออะไรพวกนี้นะครับเครื่องแบบและบัตรการควบคุมโรคติดต่อที่เป็นด่านอันนี้จะไม่มีของเรา ครับสี่สิบนี่จะไม่มีของเรา นะครับ สี่สิบเอ็ด ควบคุมโรคติดต่อก็จะมีอำนาจตามมาตราสี่สิบห้ามีอำนาจในวงเล็บหนึ่ง ก็คือมีหนังสือเรียกบุคคลให้มาให้ปากคำ ตามหน้า
ส่งสารคัดหลั่งไปตรวจเนี่ยนะครับ แปดรายเนี่ยทราบผลแล้วเจ็ดรายนะครับเจ็ดรายทุกรายสบายดี นะครับ คือไม่ติดเชื้อแต่ว่าบางรายนี่ก็ยังเป็นไข้คือไข้ทั่วๆไป เช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่อะไรประมาณนี้ ก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งรายนะครับซึ่ง ก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากว่าผลแลบยังไม่ออกนะครับก็อาจจะพรุ่งนี้น่าจะทราบผลนะครับเหลืออยู่รายเดียวที่เราเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนรายเจ็ดรายนั้นก็บางท่านก็กลับไปที่บ้านบางท่านก็ยังอยู่โรงพยาบาลคือรักษาเหมือนกับคนเป็นไข้หวัดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ติดเชื้อจริงๆเนี่ยณเวลานี้วินาทีนี้ ยังไม่มี นะครับแต่ว่าเราให้ทุกแห่งที่ประกอบกิจกรรมที่มีการแออัดยัดเยียดคนอยู่เยอะๆให้ใช้มาตรการตามที่เราได้ออกไปนะครับตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อ นะครับเบื้องต้นถ้ามีความรุนแรงในพื้นที่ของเราอาจจะมีมาตรการฉบับที่สองออกไปนะครับอาจจะต้องสั่งปิดเหมือนบางแห่งที่เขาบอกปิดเมืองนะครับพัทลุงยังไม่ปิดนะครับแต่ว่ามาตรการที่เข้มขึ้นอาจจะค่อยๆทยอยออกมานะครับคือเราก็เป็นห่วงเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเช่นกันนะครับเป็นห่วงโรคระบาดก็เป็นห่วง เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นห่วงนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกันอย่างรอบคอบว่ามาตรการที่เข้มเราจะเข้มขนาดไหนและจะออกมาตรการอะไรเพิ่มเติม